เคยเห็นอะไรที่มันบีบหัวใจจนจุกอกบ้างไหม เรื่องราวของแม่วัวกับลูกน้อยในทุ่งข้าวโพดเนี่ย มันเศร้าจนน้ำตาแทบไหล ภาพแม่วัวกับลูกน้อย ช่วยกันไถนา ปลูกข้าวโพด รดน้ำพรวนดิน ดูแลต้นข้าวโพดให้เติบโต มันเป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ แต่แล้ววันหนึ่ง ปรากฏร่างเงาของเจ้าวานโรน ถือดาบมาด้วยท่าทางคุกคาม มันฟาดฟันทำลายต้นข้าวโพดที่ทั้งสองอุตส่าห์ปลูกมาต่อมือ แม่วัวเห็นดังนั้นก็รีบเข้าไปขัดขวาง แต่ด้วยคมดาบที่วานโรนถืออยู่ในมือ แม่วัวก็จากไป ทิ้งลูกน้อยไว้เบื้องหลัง ลองจินตนาการถึงภาพลูกวัวตัวน้อย เห็นแม่ตัวเองถูกทำร้ายต่อหน้าต่อตา มันจะเจ็บปวดขนาดไหน น้ำตาแห่งความสูญเสียไหลอาบแก้ม แต่ลูกวัวตัวนี้ไม่ได้ยอมแพ้ มันรีบคว้าโทรศัพท์ โทรแจ้งตำรวจ เล่าเรื่องราวทั้งหมดด้วยเสียงสั่นเครือ และตำรวจก็ไม่ลังเล พวกเขาเชื่อมั่นในคำพูดของลูกวัว จับตัววานโรนใจร้ายไปลงโทษตามกฎหมาย นี่แหละคือความกล้าหาญของลูกวัวตัวน้อย ถึงจะเสียใจ แต่ก็ไม่ยอมให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้น เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความรัก ความผูกพัน และความกล้าหาญสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้